นี่เงินใครอันนี้เงินใครเงินหนู ร้อยที่เท่าไหร่สองเหรอ
ฮะ
แบงค์ที่เท่าไหร่สองเหรอ สอง
ลูกก็เอาตัวไอ้ตู้นี้ต้องคือตู้นี้เลย
มาก
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
<laughs> ละลุ้นมาลุ้นกันเรามาลุ้นกัน โอ้ตั้งไปแล้ว
มาเนี่ยพ่อ
ต้องทำให้นอนก่อน เออประมาณนั้น
อืม
เออนั่นแหละอุ้ยอย่างนั้นแหละต้องเล็งอย่างนั้นต้องเล็งอย่างนั้น
เอายัง เมื่อกี้พ่อก็ทำอย่างนั้นแหละมันต้องเหมือนให้มันแตะ
เล็งให้ขาใดขาหนึ่งอ่ะ
โอ้มันล็อกเลยเออ
เลยไป ลองดู
ไม่ทัน
มันไม่
อาจจะบอกว่า
อุ้ย ลองดู
อุ้ยแตะ
อุ้ยอุ้ย อะไรขยับ
ลองเหวี่ยงดีไหม
ติด
ไม่เวียงเวียงไม่ได้
ไม่เวียงมันไม่ใช่ขาเวียง
อุ้ยเอาแล้ว อุ้ย
<laughs>
เออ
โอ้ ร้อยที่สองนะคะทุกคนร้อยที่สอง <laughs> ร้อยแรกหมดไป
ตอนนี้ของหนูว่าสองร้อยเพราะว่านี้พ่อยืมหนู
แต่มันชีดแล้วไง
เหรออันนี้ของนี้ของพ่อเหรอ
ใช่แต่ว่าเป็นเป็นเงินหนูเป็นพ่อคืน
เหรอ ให้ขาหนึ่งโดนนะ เออ <laughs> ลุ้นลุ้นหนัก <laughs> ลุ้นหนักเพราะว่ากดดันนะคะทุกคนตอนนี้ <laughs> ตอน <laughs> กดดันเพราะว่ามีคนมารอต่อ <laughs> ร้อยที่สามร้อยที่สาม
อันนี้ยากแล้ว
ยากนะจ้าตำแหน่งยาก
โอ้เมื่อกี้เกือบอะ เฮ้ย เร็วไปหน่อย ไม่ได้
หนูลองอันนี้นะ
ยาก
ก็ไม่ได้
ดูไม่รู้ มันไม่ขยับเลยเนาะลุ้นเอา
โอ้โหมาชิดใกล้ปล่อง
มาติดป่องอีก มันไม่มันโอกาสยากหมดสิทธิ์ <laughs> หมดสิทธิ์
ประมาณนี้แหละจะตรงหรือเปล่า
ได้แล้วนะ
มานี้ นั่นไง
ถึงรอบเหอะ
ถึงรอบพอดี อย่างน้อยก็คุ้มอยู่
<laughs> ได้แล้วโอ้โหในที่สุดก็ได้ หมดเท่าไหร่กี่ร้อย สี่ร้อยหรือว่าห้าร้อย แต่มันยังไม่หมด
สามร้อยดิไอเนี่ย
สามร้อยกว่า
อันนี้เท่าไหร่อันนี้สองร้อย
อันนี้ร้อยเจ็ดสิบ
เอออันนี้
อันนี้เท่าไหร่อ่ะสามร้อยกว่าเหรอเพราะเหรียญยังไม่หมดใช่ไหม ป่ะเดี๋ยวค่อยแกะ
มาเหลือเหลือ